สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ รายการนี้ เตรียมตัวก่อนตายนะคะ พระเจ้าให้จัดเตรียมคนขึ้นสวรรค์ให้มากที่สุด ทำความดีตามพระองค์ทรงนำนะคะ พระองค์ทรงนำให้ทำซึ่งทำได้นะคะ ในสดุดี104ข้อ35แต่ขอให้คนบาปหมดสิ้นไปจากโลกและไม่มีคนชั่วร้ายอีกต่อไปจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าให้จิตวิญญาณสรรเสริญพระเจ้าทุกวันนะคะยกเสียงขึ้นค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา พระบิดาปกาซิโรโกเซขอทรงเสด็จมาเป็นประธานเถิดเพคะปรากาสนาโรโกฟอริงเซ ขอพระบิดาโปรดอภัยบาปด้วยหากลูกทำผิดเรื่องไรโอพระบิดาโซโรโกเซความรักมั่นคงมีในพระเจ้ามั่นคงทุกวันอยากให้ลูกจำเริญขึ้นทุกวันอยากให้ลูกเติบโตไพบูลย์เหมือนพระคริสต์ทุกคนโอพระบิดาขอบคุณพระองค์ โอ้ปะคาสกุโรโกฟาเนฟาเนกเซ ขอพระพรเทลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลก และในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันไม่เคยหยุด ขอบคุณพระองค์ที่ให้จัดทำรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแมวมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแมวมาสรรเสริญพระเจ้า ทางพระคริสต์ได้ชีวิตนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เร่งประกาศไปให้ทั่วโลกได้รู้ พระเยซูทรงนำทางสว่างใจ พระองค์ทรงกู้ชนทุกชาติ เร่งประกาศทรงช่วยคนให้พ้นบึงไฟ เฝ้ารอคอยพระองค์มั่นคงสืบไป ทรงสถิตในใจทุกชีวิตที่มีพระเจ้า ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจคงตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ลาลาติยาซิโยฟาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ด แม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฟ้าผ่าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าค่ะ ที่ซื่อสัตย์ ที่ไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวยนะคะพระเจ้ารักให้พระเจ้าพอพระทัยดีกว่ามนุษย์พอใจนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ข่าววันนี้ก็ยังน้ำท่วมอีกตั้ง 2-3 เดือนแล้วของอยุธยานะน่าสงสารพี่น้องเท่าเปื่อยเท่าเน่ากันแล้ว เฮ้ยน่าสงสารแล้วก็ วันถึงวันที่ 22ฝนจะตกภาคใต้นี้พี่น้องต้องระวังนะภาคใต้ฝนตก ระวังน้ำท่วมแล้วแหละนะ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์มั่งที่ว่าคบเพื่อนนะข่าววันนี้นะคบเพื่อนคนเวียดนาม ไป เสร็จแล้วเอา ATM ให้เขาเอาไอ้เบอร์บัญชีธนาคารให้เขาเพื่อนเอาไปหมดเลยตัวเองต้องมานั่งตากยุงนอนตากยุงอยู่หน้าหอน่าสงสารพี่น้องอย่าเชื่อใครใจอย่าเชื่อใจใคร ให้เชื่อพระเจ้า ถ้าคนไหนมีพระเจ้าถามพระเจ้าก่อนคนนี้จริงหรือหลอกไปให้ ATM ก็หมดและเสร็จแล้วพี่น้อง เพื่อนอย่าไม่รู้ใจกันเพิ่งคบกันได้แค่วันสองวันไปให้เขาแล้วไม่ได้ แล้วก็พอไปที่ธนาคารก็บอกอายัดแล้วถูกบัญชีม้าวะ บัญชีเราเป็นบัญชีม้าเผื่อเป็นเด็กนักเรียนนี่ที่จริงเรียนอยู่นั่นแน่พี่น้องลำบากอย่าไปเชื่อใครเพ นะบัญชียิ่งมี100 200 300มันก็เอาเพเดี๋ยวนี้ ฉะนั้น ทางที่ดีแล้วต้องประหยัดแล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆให้เชื่อพระเจ้านะคะเชื่อพระเจ้าไม่โดนหลอกเพราะแม่เพนจะถามพระเจ้าตลอดของแม่เพนนะ ไม่โดนหลอกเพราะในบัญชีธนาคารไม่มีแล้วมีแต่เงินผู้สูงอายุเดือน700หวัดดี <laughs> โรมบทที่1ข้อ27แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังโทรมาเวียนทุกวันเลยนะ ช่างเขาเถอะ Likewise also the men leaving the natural use of the woman burn in their lust for one another, men with men committing what is shameful shameful แปลว่าให้ละอาย and receiving in themselves the penalty penalty แปลว่าการลงโทษ เหมือนกับ punish ก็ลงโทษใช่ไหมนี่ penalty ก็ลงโทษ of their error ความผิดบาป which was do ที่เราทำหรือที่เขาทำนะ ส่วนผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอันนี้ รวมบทที่1ข้อ27พี่น้องวันนี้เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์หญิงกับหญิงชายกับชายพระเจ้าไม่พอพระทัยนะ ผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนเดี๋ยวนี้เป็นพนันใช่ไหม นะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกันนะผิดธรรมชาตินะ ให้ถูกธรรมชาติเช่นกันและเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกันผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอายอย่างยิ่งเขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขาเห็นไหม ความผิดอันนี้ที่พระเจ้ารังเกียจไงอย่าไปทำ ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์กันมีกอดกันรักกันนั่นนะ จูบลูบไล้กันน่าเกลียดพี่น้องในเฟซในไลน์นี่เต็มไปหมดทั่วโลกนี่ภัยพิบัติถึงเกิดไงภัยพิบัติอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยแผ่นดินไหวน้ำท่วมเห็นไหมอ่ะเต็มไปหมดนั่นน่ะ พระเจ้าทำอย่างเงี้ยพระเจ้าเสียพระทัย ที่สร้างเรามาคือสร้างผู้หญิงกับผู้ชาย สร้างผู้ชายกับผู้หญิงไม่ใช่สร้างผู้ชายกับผู้ชายไม่ใช่ ครั้งแรกสร้างอาดามกับเอวาใช่ไหม อาดามมาแล้วก็เอากระดูกซี่โครงของผู้ชายมาสร้างเป็นผู้หญิงนั่นแน่เริ่มแรกเลย แล้วนี่ผู้ชายกับผู้ชายมา ได้กันมาสมสู่กันหรือมายุ่งกันมาแต่งงานกันทั้งโลกเลยแล้วออกประกาศอะไรอะใบสมรสให้โอ้โหไม่เป็นเห็นแล้วน้ำตาเพล็ดทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยพี่น้องอย่ายุ่ง ผู้ชายกับผู้ชายอย่ายุ่งกัน พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายกับผู้หญิงให้ยุ่งกันให้แต่งงานกัน ให้สมรสกัน นึกออกไหมเนี่ยว่าไปตรงๆเลยนะนี่พระเจ้าให้พูดเพราะโลกมันวิบัติแล้ว ชายกับชายหญิงกับหญิงดี้กับดี้ทอมกับทอมเต็มไปหมดแล้วทั้งโลก พระเจ้าไม่ชอบนะ เลวีนิติบทที่18ข้อ22 And you must not give your emission to any beast to become unclean เห็นไหมมันไม่สะอาดมันมีมลทิน by it and woman should not stand before a beast เห็นไหม ผู้หญิงนั้นบางคนไปยุ่งกับสัตว์ก็มีเห็นไหมในเฟซในไลน์นั้นไปกอดกันกับสุนัขพะเนียพี่น้องเต็มไปหมดนะเห็นแล้วสะเทือนทางสะเทือนใจทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย A woman should not stand before a beast to have connection with it. It is a violation เห็นไหมฝ่าฝืนหรือละเมิดนั้น of what is natural เห็นไหมฝ่าฝืนธรรมชาติผิดธรรมชาติ นั่นแหละ อย่าสมสู่รักร่วมเพศอันเป็นที่น่ารังเกียจเดียดฉัน อย่าสมสู่สัตว์ทำให้ตัวเองเป็นมลทินผู้หญิงนั้นห้าม ทอดกายให้สัตว์สมสู่ เป็นการวิปริตนะอันนี้พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ไม่เป็นยกมาเพื่อบอกประชากรทั่วโลกอย่าไปทำตามผู้หญิงที่ผิดวิปริตนั้นทอดกายไปยุ่งกับเห็นไหมบางทีงูกอดจูบกับงูกอดจูบกับสุนัขกับแมว กับเสือกับสิงโตที่เลี้ยงไว้กอดรัดอยู่นั่นแหละ และสมสู่กันนะมีเยอะที่เฟซเขาลงกันไม่เป็นใจหายวูบเลยกระลิงมีนะ หลายหลายอย่างนะเนี่ย beast แปลว่าสัตว์ต่างๆนั้น B E A S T beast นะผู้หญิงทอดกายให้สัตว์นะพระเจ้าไม่พอพระทัยนะนั่นมลทินเพพี่น้องอย่าไปทำ หอบ เลวีนิติบทที่20ข้อ13 And when a man lies down with a man เห็นไหมเพศชายกับเพศชายเห็นไหมอ่ะ men M A N E แปลว่าเพศชายใช่ไหม men ก็ชายใช่ไหม คนชายทั้งหมดนั้นมาร่วมสมสู่กับคนชายนึกออกไหมทำสิ่งน่ารังเกียจนั้น The same as one lie down with a woman both of them Have done a detestable เห็นไหมน่ารังเกียจ สิ่งที่น่ารังเกียจนะ They should be put to death without fault เห็นไหมอ่ะ นำไปสู่ความตายไป Their own blood is upon them เห็นไหม ผู้ใดสมสู่รักร่วมเพศพวกเขาทำสิ่งน่ารังเกียจเดียดฉันจะต้องประหารทั้งคู่ที่พวกเขาต้องตายนั้นก็เพราะความผิดของพวกเขาเองเห็นไหม พระเจ้าบอก ต้องประหารเท่านั้นเห็นไหมอ่ะ น่าอับอายขายหน้าพี่น้องอย่าไปทำ ผิดธรรมชาติที่พระเจ้าให้ ผู้ชายกับผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิงไม่ใช่ นะอย่าเป็นรักร่วมเพศเด็ดขาดนะจิตใจอย่าให้เป็นวิปริตต่อไป1โครินธ์บทที่6ข้อ18 flee แปลว่าแยกตัวหรือห่างหนีห่างออกมา sexual immorality นะการรักร่วมเพศต่างๆหรือการล่วงประเวณีต่างๆนะ sexual การล่วงประเวณี every sin ที่บาปมันที่เป็นบาปนะ that a man does in outside the body but he who commit sexual immorality sins against his own body เห็นไหมจงหลีกเลี่ยงจากการล่วงประเวณีบาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปนอกกายแต่คนที่ หลีก คนที่ล่วงประเวณี นั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเองฉะนั้น ต้องหลีกห่างในการผิดการล่วงประเวณี หญิงต่อหญิงหรือชายต่อชายหรือล่วงประเวณีกับสัตว์ไม่ว่าหญิงหรือชายผิดเพพี่น้องพระเจ้าไม่ให้ คือไม่ให้เข้าใจไหมพระเจ้าบอกใช่คือใช่พระเจ้าบอกว่าผิดคือผิดพระเจ้าบอกถูกคือถูกฉะนั้นทำสิ่งที่ถูกต้องที่สวรรค์ก็สั่งมาให้ทำผู้หญิงต้องแต่งงานกับผู้ชายผู้ชายต้องแต่งงานกับหญิงเท่านั้น ไม่ใช่ชายแต่งกับชายหญิงกับหญิงนะบอกเขาต่อด้วยเห็นไหมกฎหมายใหม่เขาหญิงกับหญิงชายกับชายโอ้นั่นแหละที่ลูกอาจารย์แชมป์ไปต่อต้านแล้วบอกว่าอย่าหยุดเถิดหยุดการกระทำแบบนั้นเลยเห็นไหมโบสถ์ที่เมืองนอกเห็นไหมกำลังแต่งงานชายกับชายอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาตายหมดเลยเนียนแปลกไฟไหม้หมดเลยเห็นไหม พระเจ้าลงโทษจำไว้พี่น้องตอนนี้ยังไม่ลงโทษบางคนยังไม่ลงโทษยังกระดิกกระดี้อยู่นะ แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าลงโทษเพเนี่ยสรุปเพลงเลวีนิติบทที่20ข้อ13อย่าสมสู่รักร่วมเพศน่ารังเกียจ พระองค์ทรงเกลียดการกระทำผิดธรรมชาติ ขอทุกคนให้เร่งมาประกาศ ชนทุกชาติห้ามล่วงประเวณีกับเพศเดียวกัน ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ทุกคนทราบทำตามพระองค์ทรงคงไปสวรรค์ ทุกคนกลับใจจากบาปนั้น ได้ไปสวรรค์เป็นนิจนิรันดร์อาเมนอาเมน เห็นไหมได้ไปสวรรค์ถ้างดบาปนี้ไงงดบาปที่ว่ารักร่วมเพศนะชายกับชายหญิงกับหญิงงดพี่น้องใครลูกใครเป็นดี้เป็นทอมอยู่พยายามบอกงดพระเจ้าไม่พอพระทัยนะ ต่อไป อำนาจทุกอย่างต่างมาจากพระเจ้า ทุกคำเช้าอย่าคิดว่าเราทำเองได้ ฤทธิ์อำนาจมาจากพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ โปรดรับใช้พระเจ้าจะได้รับรางวัล บำเหน็จสวรรค์นั้นทุกคนคงได้รับ ให้สมกับเป็นประชาของสวรรค์ อยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าในทุกวัน ร่วมมือกันขจัดภัยในแผ่นดิน ขอพระพรเทลงมาดังหาฝน ให้ทุกคนหมดโรคภัยให้สูญสิ้น สรรเสริญพระเจ้าทั่วทั้งฟ้าและแผ่นดิน เสียงได้ยินโลกแซ่สองกองปฐพี ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหมโลกแทรกซ้องปฐพีนะนั่นแหละ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกพี่น้องให้กลับใจเถิดเนี่ยให้กลับใจหญิงต่อหญิงชายต่อชายพยายามให้ชายกับหญิงแต่งงานกันอย่าชายกับชายแต่งงานนะบทนี้ พระเจ้า ทรงให้มาบอกฉะนั้นต้องมาบอกพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้รับเชื่อค่ะพูดตามดังๆเลยค่ะให้เปลี่ยนใจมาหาพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง แล้วพี่น้องจะได้สบาย อีกคนเห็นไหม กล่าวพยานนิด อีกคนนั้นพวกตุ๊ดพวกทอมนะ เขาไปรับเชื่อพระเจ้าเสร็จทำไมรู้ไหม พระเจ้าเปลี่ยนเลย จากที่เคยเขา ทารูทกัน ผู้ชายนะ แต่ทาลิปสติกใส่ตุ้มหูยาว แต่งตัวสวยๆ พริ้งเนี่ยนะ อวดล่อผู้ชาย นะ ไปสมสู่กับผู้ชาย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยพี่น้อง ไม่เอาอีกแล้ว นะ ไม่เอาอีกแล้ว เลิกเลย ทาลิป เธอทาภาษาไทยว่าทารูทนั้น ทารูทแสดงแวดเลย ไปล่อผู้ชายนั้น นั่นนะ เดี๋ยวนี้เหลือเลย พอเข้าพระเจ้าพางพี่น้อง ปลดหมดตุ้มหูเลย ปลดหมด เป็นผู้ชายนี่ ปลดหมดเลย มา เป็นผู้ชาย แต่แต่งตัวเป็นผู้หญิงงั้น ตอนแรกเป็นผู้หญิงงั้น นะ เดี๋ยวนี้ไม่แต่งเลย เดี๋ยวนี้เป็นชายเต็มตัวเลย แล้วก็อยู่ในโอวาทของพระเจ้า เดี๋ยวนี้ ปรับเป็นตาลปัตรเลยพี่น้องเออ ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า นั่นแหละพี่น้อง ต้องเอาแบบนั้น เหมือนศักเคียสกลับใจแหละ นั่นต้องกลับใจจริงๆ โน่ แล้วจะได้เห็นผล จะเกิดผลมากมาย พระเจ้าจะให้คลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชมากมาย ต่อผู้ชายคนนั้นนะ ตอนแรกเป็นผู้หญิง <laughs> ขอบคุณพระเจ้า โอ้ ต้องทำหลายคนโอ้พี่น้อง ไม่ใช่ทำคนเดียว เหมือนกับพระเจ้าให้ไฟแม่เพ็ญ หรือพระเจ้าให้มงกุฎแม่เพ็ญ พระเจ้าให้พระสิริแม่เพ็ญ ไม่ใช่ให้แต่แม่เพ็ญคนเดียว ให้ทั้งโลก ให้ทั้งโลกที่พระเจ้าเลือกมา เลือกมาเนี่ย ให้ลูกอภิญญา ลูกเจ้าเอ ลูกจงดี นะ ลูกวรพร ให้หลายลูก ที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพร พระเจ้าให้หมด เพราะใจซื่อสัตย์ ลูกดาว ลูกดาวเรือง ลูกอาทิตย์ด้วยนะ พระเจ้าจะให้หมดเลยนะ ไม่ใช่ให้แต่แม่เพ็ญ ฉะนั้นเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า น้ำตาไหลเลยพี่น้อง พระเจ้าให้คนไหนก็ให้คนนั้นนิรันดร์ ไม่ใช่ให้แล้วจะเอาคืน ไม่ใช่ ให้แล้วเราปฏิบัติซื่อตรงนะ พระเจ้าก็ไม่ริบคืน แต่บางคนที่ให้แล้วไม่ปฏิบัติ ที่กบฏต่อพระเจ้า ที่ต่อว่าพระเจ้า ที่ด่าว่าพระเจ้า พระเจ้าก็ต้องริบคืนถูกไหม เหมือนกับเราให้ที่ดินลูกไปแล้ว แต่ลูกคนนี้ จะเอาไปขายหมดนั่น เราก็ต้องริบคืนจากลูก จริงไหมอะ คล้ายกันแน่นะ คล้ายกัน ฉะนั้นพระเจ้าให้แล้วจะไม่เอาคืน ถ้าเราปฏิบัติตามพระเจ้า ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ลักขโมย ไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉา ไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหอง ไม่อวดตัว ไม่ล่วงประเวณี ทำความดีอย่างเดียว ถวายพระเจ้าทุกวัน ไม่เคยขาด พระเจ้าไม่ริบคืน คำสัญญานั้นเป็นผล 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงลูกหลาน ตกทอดถึงลูกหลาน พอเราตายแล้วลูกหลานรับมรดก นึกออกไหม มรดกของพระเจ้าเนี่ยได้ถึงลูกหลานหมดทุกคน อ้าว อธิษฐานเผื่อประเทศไทยว่าวางมือใครที่เจ็บป่วยนะคะฮาเลลูยาประกาศกุโรโกทาโรฟาเรงฟริกาเซขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าให้ทำพระเจ้าทรงนำให้พูด นะไม่ใช่พูดเองได้พี่น้องพระกาศกุโรโกฟาเรงฟริกาเซนโตโกฟาเรงตนันเนกาเซ ขอไฟของพระเจ้าชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าเพวะค้าเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ลูกด้วยและให้พี่น้องทุกคนที่ฟังคลิปนี้ไปค้าประกาศกุโรโกเซ ที่ปวดหัวตัวร้อนที่เป็นไข้ที่เป็นอะไรทั้งโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคกระดูกโรคผุโรคอ่อนเพลียโรคอ่อนแรงโอ้พระบิดาทรงเปลี่ยนเซนใหม่ให้เถิดไปค้าประกาศกุโรโกโฟทุกโรค หายในนามพระเยซูประกาศโรโกซีผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้และร่างทุกคนที่ฟังคลิปนี้โรโกซีให้ทุกคริสตจักรเดินทางฝ่ายพระวิญญาณกันทุกคน มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระเจ้ากาชีโฮสกเซ พระเจ้าตรัสว่าแม้พูดภาษาแปลกๆได้เผยพระวจนะได้แต่ถ้าขาดความรักไม่มีค่าเลยฉะนั้นพี่น้องวัดกะซีรกะเซเราต้องมีความรักต่อกันอยากช่วยคนให้พ้นบึงไฟ แล้วตะโกชีโฮโรฟอเรกซีนตะโกโฟประกาศทุกวันพี่น้องประกาศโกโรโกฟอเรกไฟเกซี ขอสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป แก๊งที่ทำผิดชั่วร้ายในโลกนี้ให้หมดไปให้พระเจ้าเผาเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราเพคะนี่แหละที่ตำรวจต่างๆนะช่วยกันจับช่วยกันจับกุม คนชั่วต่างๆในแผ่นดินโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมาให้ช่วย แล้วก็เผาแล้วก็จับได้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆมากมายโทรศัพท์นี่เป็นร้อยๆเครื่องพี่น้องที่ต่อโยงระยางกันและคนจีนนั่งเฝ้าคนหนึ่ง นั่นแน่ โอ้พี่น้องมันทำมาลวงจากต่างประเทศ เขาไล่จากประเทศโน้นวิ่งมาประเทศนี้ข้ามมาเรื่อยหลายๆประเทศเห็นไหมอะเปิดแอ่งตอนนี้จับได้แล้วโอ้ขอบคุณพระเจ้าโซโรโกชิโฮโรโกขอบคุณพระเจ้าโลโตโกโฟเรกาเซพระเจ้าจะให้จับหมดทั้งแผ่นดินโลโกชิฮาเรกาเซโนโกเซคนช่วยหมดทั้งแผ่นดินเพคะโซโรโกโฟเรกาเซฮาเรกาซีโนโกซันนกาซนังกาซีโนโกเซโนโกเซ ขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอลูกอภิญญาลูกจงดีลูกเทรนการลูกพระคเชลูกดาวลูกดาวเรืองนั้น โอ้ลูกอาทิตย์พระเชียฮอเดงฟารังกเซลูกวรพรลูกสุพิน ลูกน้อยน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกอร์นอพระคเซพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าและทุกท่านที่ฟังคลิปนี้รวมทั้งลูกไฮโลลูกปุ๊กปิ๊กด้วยพระคาชิกุโรโกฟอรังกเซขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าทรงชี้แจงให้หมดทุกเรื่อง จัดเตรียมให้ทุกเรื่องราวของพี่น้องที่กำลังขัดสนอยู่ที่กำลังย่ำแย่อยู่ ไม่ว่าจิตใจหรือร่างกาย ขอสร้างพลังใหม่ ดังนกอินทรีประกาศและก็ชิวดีกว่าฟ้าในกฟรกาทุกบ้าน ขอให้มีพลังจากพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมแรงโลสโกเซ protect ปกป้องปากาซีโดโกเซ strength กำลัง power ฤทธิ์อำนาจ mighty ฤทธิ์อำนาจเหมือนกันปากาลชีโนโกเซจากพระเจ้าทั้งหมด เพราะ God is above all พระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่งพี่น้องวอเรกซีโฮโรฟานกาซีโฮโรฟานกาฟานกาซีฮานกาเซนันกาเซ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน 10 นิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ยว่าแมวฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ย ขอพระพรจากสวรรค์นั้นเทลงมา จากฟ้าฟ้าซึ่งมาจากพระเยซู ขอบพระคุณนะพระองค์ที่ทรงช่วยกู้ รักพระเยซูคือรักแท้แน่กว่าผู้ใด ขอสรรเสริญพระเจ้าทุกวินาที ขอสดุดีพระเจ้าทุกลมหายใจ จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าทุกวัน ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้ลักไม่ขี้ช้อนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่ใหญ่คนรักใครไม่ไหวรูปก็เราไร้ไรไม่โลภประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้า 31,098 ข้อ พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อล่าลุดอ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดพี่น้อง พระเจ้าจะรักทุกคนในโลกนี้ที่พระเจ้าทรงสร้าง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นทอดพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้อาจจะ7 โมงนะพี่น้องนะ ขอบคุณพระเจ้านะอาจจะ7 โมงหรือ7 โมงครึ่งทัน เพราะไม่เป็นต้องไปโบสถ์8 โมงทันพี่น้อง เพราะเขาเริ่มกัน9 โมงนะ ขับรถไปแค่10 นาทีก็ถึง ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรจ้าสวัสดีจ้าลูก